ทำไมหลังค่อมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ในยุคมือถือ วัยรุ่นชวนวินิจฉัย อี พี เจ็ด วันนี้เรามีคำถามที่สามารถสังเกตได้ในทุกวันนี้นะคะว่าคนสมัยนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของหลังค่อมมากขึ้น เพราะอะไรวันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ หลังค่อมคืออะไร ในเชิงการแพทย์นะคะ หลังค่อมจะเรียกว่า hyperkyphosis คือการที่แนวกระดูกสันหลังส่วนอกโค้งมากกว่าปกติ แต่จริงๆแล้วปกติเนี่ยก็กระดูกสันหลังจะมีลักษณะที่โค้งอยู่แล้วนะคะ เราจะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ ส่วนคอ ส่วนอก แล้วก็ส่วนเอว ส่วนคอ cervical กับส่วนเอว lumbar จะมีลักษณะที่โค้งไปข้างหน้าค่ะ แต่ส่วนอกหรือว่า thoracic เนี่ยจะโค้งไปด้านหลัง และอาการหลังค่อมเนี่ยก็เกิดจากการที่ thoracic เนี่ยโค้งไปด้านหลังมากกว่าปกติ ซึ่งในนิยามคำว่ามากกว่าปกติคือมากกว่า ห้าสิบ องศาค่ะ จะสังเกตว่าถ้า thoracic โค้งไปด้านหลังมากกว่า ห้าสิบ องศาเมื่อไหร่ ลักษณะที่พบเห็นก็คือจะมีอาการไหล่ห่อ หลังจะโก่งค่ะ แล้วก็คางเนี่ยจะยื่นมาด้านหน้า นี่คืออาการของ hyperkyphosis ค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าบางคนเนี่ยก็เป็น postural kyphosis ซึ่งแปลว่าหลังค่อมที่มาจากพฤติกรรมไม่ใช่โรคค่ะ แล้วปัญหาของกระดูกมันมาเกี่ยวอะไรกับคนในยุคมือถือ คนสมัยนี้ค่ะ ส่วนใหญ่มักนั่งดูหน้าจอเฉลี่ยวันละ เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ นั่งดูหนัง ดู TikTok ทำงานประชุมต่างๆ ล้วนจะต้องมีพฤติกรรมเสี่ยงสองรูปแบบค่ะ คือ หนึ่ง การที่คุณก้มคอมากเกินไป กับ สอง พฤติกรรมห่อไหล่ แล้วก็ลืมใช้กล้ามเนื้อหลังค่ะ รู้ไหมคะว่าการที่เราก้มคอ หกสิบ องศาเพื่อดูหน้าจอมือถือเนี่ย ก็เท่ากับว่าเหมือนเราแบกของหนัก ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมไว้บนคอค่ะ แรงกดทับที่สูงมากขนาดนี้เนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนคอไปจนถึงไหล่ แล้วก็กระดูกสันหลังส่วนบนจะต้องทำงานหนักมากขึ้นค่ะ และถ้าหากเรายังนั่งท่าแบบนี้นานๆ ไม่รู้จักการเปลี่ยนท่านั่งเลย สิ่งที่ตามมาก็คือกล้ามเนื้อบางส่วนจะหดสั้นลงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อส่วนอกค่ะ pectoral muscle หรืออาจจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนคอด้านหน้าค่ะ sternocleidomastoid หดสั้นลง ยังไม่หมดค่ะ กล้ามเนื้อในส่วนที่ควรจะช่วยพยุงร่างกายเรา ก็จะกลับไปเป็นว่าอ่อนแอลงอีก อาจจะเป็น rhomboid trapezius หรือว่า เอ่อ erector spinae พวกนี้เนี่ยจะอ่อนแอลงค่ะ ซึ่งก็หนีไม่พ้นผลที่ตามมาก็คือ โครงสร้างจะเริ่มเสียสมดุล ซึ่งนำไปสู่หลังค่อมถาวรค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ย หลังค่อมจะมีผลกระทบยังไงกับร่างกายบ้าง หลังค่อมไม่ใช่แค่จะเสียบุคลิกภาพนะคะ แต่จะเกี่ยวข้องกับระบบร่างกายหลายระบบเลยค่ะ หนึ่ง ระบบหายใจ เวลาที่หลังค่อมค่ะ ทรวงอกจะแคบลง ทำให้ขยายปอดได้น้อยลง สอง ระบบกระดูกค่ะ การที่หลังค่อมเนี่ยจะทำให้แนวแรงบนกระดูกสันหลังผิดปกติ เรียกว่า load distribution ซึ่งเสี่ยงต่อหมอนรองกระดูกเสื่อมค่ะ
สำหรับใครที่อยากฟังเกี่ยวกับ detail ของหมอนรองกระดูกสามารถกดไปฟังที่ อี พี สี่ ได้เลย
สาม ระบบประสาท ถ้าหลังค่อมมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ไปกดทับเส้นประสาท ซึ่งจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดอาการชา แขนขาไม่มีแรงค่ะ สี่ ระบบกล้ามเนื้อค่ะ จะทำให้มีจุด trigger point หรือว่าเป็นจุดที่กดแล้วเจ็บในกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ และ ห้า ค่ะ mental health หรือว่าจิตใจนี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะว่าท่าทางเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน appearance หนึ่งที่ผู้คนจะมองเราเข้ามา เป็นเหมือน first impression ของคนอื่นเลยค่ะ ท่าทางมีผลกับ self esteem แล้วก็ mood ของคนอย่างมากเลยค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะมีวิธีป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูได้ยังไงบ้าง หนึ่งเลยค่ะ การเริ่มปรับท่านั่ง คือเราควรมีระดับหน้าจอพวกแท็บเล็ตคอมหรือว่า iPad เนี่ย ระดับหน้าจอพวกเนี้ยควรอยู่ระดับเดียวกับระดับสายตาค่ะ เวลาที่เรามองเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องก้มคอค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นการที่วางนั่งแล้ววางเท้าให้เต็มพื้น แล้วก็นั่งยืดหลังตรงค่ะ แต่ว่าไม่ได้เกร็ง สอง การยืดกล้ามเนื้อที่หดสั้นค่ะ อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเวลาที่หลังค่อมเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อบางส่วนหดสั้นไป ก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกกับกล้ามเนื้อคอด้านหน้าตรงนี้ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องยืดกล้ามเนื้อเหล่านี้เนี่ยโดยการอาจจะเป็นนั่งให้อกผายค่ะ จะได้ไม่ทำให้กล้ามเนื้อส่วนหน้าอกเนี่ยงอไปด้านหลังมากเกินไป หรือการลดฝึกพยายามฝึกลดการคอยื่นค่ะ ชินทัก เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อคอด้านหน้าเนี่ยไม่โค้งมาข้างหน้ามากเกินไปแบบนี้ สาม ค่ะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น การไปทำโยคะ การไปเข้าฟิตเนสเข้ายิมเนี่ย พวกนี้จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงได้ค่ะ แต่ถ้าหากมีอาการที่ปวดมากๆเนี่ย แนะนำให้เข้าพบแพทย์หรือว่าปรึกษากับนักกายภาพบำบัดเพื่อที่จะประเมินแนวกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อให้ละเอียดนะคะ สรุปแล้วค่ะ หลังค่อมในยุคมือถือเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่กระดูกสันหลังผิดปกติตั้งแต่แรกค่ะ แต่มันคือผลสะสมจากพฤติกรรมซ้ำๆทุกวันทุกวัน ถ้าหากเรารู้ทันเนี่ย แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องได้ ก็จะสามารถป้องกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ วันนี้วัยรุ่นชวนวินิจฉัย อี พี เจ็ด ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย